สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุอ่าวันนี้ก็เจอกัน เช้าของวันที่สิบสาม กรกฎาคม มื้อนี้พามาอัปเดตลูกหมูชุดนี้เนาะชุดสิบสี่ตัวอันนี้จะเป็นชุดของ แม่แม่นี้เนาะที่เพิ่นได้สิบสี่บ่ได้มาอัปเดตจักเทื่อ มื้อนี้ล่ะได้โอกาสแล้วเพราะว่า เป็นหยังคือบ่อยากมาอัดคลิปช่วงนี้ก็คือนี่เบิ่งสภาพคอกดู <laughs> อันนี้ก็คือคอกคอกขุนเฮาอยู่แล้วเนาะนะคอกขุน ฝนตกอ่าฝนตกหลังคาหลังคาตัวนี้ก็เสื่อมเอ่อคุณภาพแล้ว มันหัวเพชรให้คอกเฮาจื้น แล้วที่นี่หมูน่ะจะเป็นนิสัยก็คือตรงใดจื้นเพิ่นจะมักไปขี่ใส่บ่อนนั่น เพิ่นก็เลย ประมาณนี้ละ <laughs> แต่ว่าเฮาบ่สามารถล้างได้เนาะเพราะว่าอากาศครึ้มนี่ข้างนอกก็ ฝนตกเพิ่งหยุดก็เลยเน้นกวาดเอากวาดแล้วก็ตักขี้เพิ่นออกไปทิ้ง อ่าลูกหมูก็จะนี่ประมาณนี้เนาะส่วนตรงนี้อ้าวอ้าวฟังปุ่น ส่วนตรงนี้ก็เป็นส้วมแต่ว่าตอนนี้ก็คือบ่ได้เอาน้ำใส่เพราะเฮายังอยู่ในช่วงอนุบาลอยู่ หัดให้เพิ่นมาขี่ตรงนี้เพิ่นก็มาแหละแต่ว่า โดยรวมแล้วในคอกเนาะมันจืดเบิดเบิดทุกจุดเพราะว่าหลังคามันรั่วแล้วฝนก็สาด เพิ่นก็เลย สามารถ กะหมูชุดนี้ก็บ่ฮู้จักความพร้อมล่ะเนาะ <laughs> อ่ะมาเว้าถึงสาเหตุเป็นหยังลูกหมูคือตัวบ่เสมอกันแบบนี้นะเห็นบ่อันนี้ก็คือนัดรับวันที่สิบหกจะเป็นไซส์ใหญ่เนาะไซส์ใหญ่ก็คืออ่าของพี่นิวสกลนครลูกค้าประจำเรานี่แหละเพิ่นต้องการหมูที่อายุสี่สิบห้ามื้อ ตอนนี้ก็สี่ สี่สิบสองวันเบิ่งตัวใหญ่ นี่ครับเพิ่นได้ไซส์นี้เนี่ยโอ้ยบักคักเลยแต่ว่ามันจะเป็นตัวหลุดลงมาเห็นบ่นี่ตัวหลุด แต่ว่าหลุดลงมาก็บ่แม่นว่าบ่สมบูรณ์เด้ เพิ่นก็สมบูรณ์เนาะเพิ่นก็สมบูรณ์ แต่ว่าแค่ว่าขนาดเพิ่น หลุดลงมาเพราะว่าเพิ่นกินนม บ่สามารถกินนมได้ ทุกรอบ สาเหตุเป็นหยังคือ บ่กินนมบ่ได้ทุกรอบ ก็คือเดี๋ยวรถไถผ่านไปก่อนสาเหตุเป็นหยังคือกินนมบ่ได้ทุกรอบเพราะว่าแม่เนาะเกิดจากแม่อ่าแม่เพิ่น เป็นแผลกดทับ สาเหตุที่เป็นหยังคือเป็นแผลกดทับก็เพราะเพิ่นนอนข้างเดียวเนาะอ่ะเพิ่นจะชอบนอนตะแคงให้ลูกกินนมข้างเดียว อีกฝั่งนึงเพิ่นจะทับไว้โดยที่เพิ่นบ่พลิกคิง เอิ้นลูกกินนมเที่ยวใดก็ บ่เคยพลิกซ้ายพลิกขวาเนาะให้กินแต่ฝั่งเดียว ก็เลยลูกน่ะก็เลยกินนมได้บ่ทั่วถึง อ่า กินได้แค่ฝั่งเดียวฝั่งเดียวก็คือเจ็ดเต้าเนาะเจ็ดเต้าลูกเพิ่นสิบสี่ตัว นี่ล่ะเนาะแต่ว่าถามว่าลูกหมูแข็งแรงบ่ก็แข็งแรงล่ะที่สามารถ เหลือรอดได้ที่ทั้งที่แม่น่ะพลิกคิงให้กินฝั่งเดียวเนาะแม่จนเป็นแผลกดทับนะกำลังรักษาอยู่แต่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ แม่กุ้งก็เลย นี่เนาะจับยานม มากอะ ก็เลยเป็นลูกหมูที่บ่เสมอกันแต่ว่าคุยกับลูกค้าแล้วเนาะลูกค้าแล้วบ่บ่แม่นว่าลูกหมูบ่บ่สมบูรณ์ลูกหมูน่ะสมบูรณ์แข็งแรงพี่แต่ว่าเพิ่นกินนมบ่ได้ทุกรอบนะอันตัวใหญ่เห็นบ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ใหญ่ๆเพราะว่าเพิ่นกินนมนะเห็นบ่ถ้าได้รุ่นนี้นี่โอ้ยยางแจ่มเลย กำลังอ้วน ตัวไซส์เล็กก็จะเป็นเห็นบ่ตันจุลูตันที่ขนาดที่หลุดลงมา แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวค่อย คุยกับลูกค้าเบิ่งอาจจะลดราคาให้ อ่าสำหรับ ลดหลั่นกันลงมาเนาะอันนี้จะเป็นคอกคอกเดียว อ่า เพิ่นได้คอกเดียวเนาะเพราะว่าหมู พี่นิวเพิ่นจะจองไว้เดือนละสองแม่แต่ว่าอีกแม่นึงอ่ะที่เป็น ที่เพิ่นแท้งเนาะที่เป็นแท้ง แท้งลูกอ่า ก่อนกำหนดสิบ สิบสองวันอ่าตัวนั้นคือคือแม่เฒ่าเนาะที่แม่กุ้งเคยเคยเฮ็ดคลิปลงไปแล้วเพิ่นเฒ่าเพิ่นอายุหลาย เพิ่นก็เลยแท้งเฮาก็ปลดไปแล้วเรียบร้อยเนาะในหมูที่อายุเยอะมันมีสามารถปัญหาเกิดได้ ทุกสถานการณ์อ่าสำหรับแม่นี้อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกแม่นึงสำหรับแม่นี่ที่แม่กุ้งว่าจะไปพาไปอัปเดตตอน ตอนที่เพิ่นอยู่นำแม่บ่ได้อัปเดตจักเทื่อจนยานม อ่าชุดนี้ก็คือได้เก้าตัวเนาะของแม่เบี้ยวอยู่คอกข้างหลัง ที่กุ้งว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปแม่กุ้งจะพาไปอัปเดตบ่ได้อัปเดตจักเทื่อ <laughs> จนเพิ่นยานมสาเหตุหยังก็เพราะหน้าฝนนี่ล่ะเพื่อนๆหน้าฝนเฮ็ดให้คอกเฮานั่นอ่ามันบ่สามารถล้างได้แม่กุ้งก็บ่อยากถ่ายให้เบิ่งแบบ ในสภาพที่บ่เป็นตาเบิ่งเนาะ หน้าฝนช่วงนี้ก็คือ เป็นอีหยังที่ดูแลหมูนี่ล่ะ อ่าสำหรับเพื่อนที่ มีคอกแบบยกสูงอันนั้นก็ดีไปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมีคอกแบบ บ้านๆคือแม่กุ้งนี่แต่ว่าส่วนหลายเกษตรกรเฮาเนาะลดต้นทุนก็ต้องเริ่มต้นจากคอกแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ ก็จะยามฝนก็จะดูแลยาก ในการในการทำความสะอาดแต่ว่าลูกหมูเฮานั่นก็คือแข็งแรงอยู่แล้วเนาะแข็งแรงอยู่แล้วแต่ว่าเพิ่นจะเปื้อน ก็เลยบ่อยากถ่ายแบบอ่าความเปื้อนให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะอันนี้ก็คือลูกหมูแม่เบี้ยวอ่าลูกแม่นี้ นี่แหละเนาะ นี่ได้อ่าเพิ่นคลอดได้จากตัวสิบ อ่าสิบเอ็ดตัว คงเหลือเก้าเนาะคงเหลือเก้าทับไปหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่งอ่ากาม บ่แม่นบ่แม่นเจ็บขากามที่แม่กุ้งลงเคยลงในช็อตลงในอันนั้นไปเนาะที่ว่า กามเพิ่นหักอ่าสงสัยคลอดตอนน้อยๆละ ตอนที่จังหวะเพิ่นคลอดเนาะแล้วเพิ่น แม่เพิ่นล้มพับช่วงปากก็เลยกามหักก็เลยเสียไปเสียไปสองคงเหลือเก้าแต่ว่าจะได้ส่งแค่แปด เพราะว่าอีกตัวหนึ่งแต่แม่กุ้งจะเก็บไปเองชุดนี้ก็นัดรับปกติก็คือสามสิบห้าวันเนาะก็จะเป็นเป็นวันที่เอ่อ วันที่ยี่สิบอ่าเป็นวันที่ยี่สิบก็คืออายุสามสิบห้าวันนี่ จะได้อายุแปดตัวอีกตัวที่เก้านี่บ่ได้เห็นไหมนี่ตัวที่เก้า เพิ่นจะเล็กกว่าหมูเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าเอา ยืนยันว่าเอาก็บ่เป็นหยังแต่ว่าอันนี้แม่กุ้งจะบอกไว้ว่า อ่าได้แค่แปดตัวเนาะตัวที่เก้านี่แหละเนาะเพิ่นจะน้อยกว่าหมูแล้วเพิ่นจะเจ็บขา ข้อขาอักเสบนี่ข้อขาอักเสบนี่จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าในลักษณะแบบนี้ก็คือ เดี๋ยวก็หายเนาะอ่าเดี๋ยวก็หาย ฉีดยาแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นหายบ่ทันหมู อ่าหมูเพิ่นก็คือเอาตัวที่สมบูรณ์ไปตัวนี้ถามว่าเป็นหยังบ่อนาคตเดี๋ยวก็หายเนาะเดี๋ยวเพิ่นโตขึ้น อ่าขนาดตัวเพิ่นโตขึ้นขาแข้งขาเพิ่นมีความเจริญเติบโตขึ้นเดี๋ยวเพิ่นก็หายตรงนี้ บ่ใช่ปัญหาเนาะสำหรับขยายให้เบิ่ง นี่อ่า เคยเนาะเคยเคยเจอมาหลายตัวแล้วบ่บ่บ่ใช่ปัญหาเดินได้กินได้แต่แค่บวมเฉยๆถามว่าฉีดยายังได้ก็ฉีดมูทาลินเนาะฉีดไปแล้วแต่เพิ่นยังบ่หาย อ่าบ่หายในที่นี้ก็คือเพิ่นอาจจะถือแม่เหยียบแม่หยังแล้วเพิ่นยังอักเสบอยู่เนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเพิ่นย่างได้อ่าเพิ่นย่างได้กินได้แต่ว่าแค่ว่าขนาดตัวเพิ่นน้อยกว่าหมู่เพราะว่าตอนที่เพิ่นอยู่นำแม่น่ะเพิ่นอาจจะกินนมบ่ได้ทุกรอบ มันเจ็บเนาะมันเจ็บเพิ่นก็บืนไปยากตัวนี้เฮาก็เลยเก็บไว้เอา เพื่อนๆผู้ใดที่อยากรู้ว่าใหญ่ขึ้นเพิ่นจะหายบ่เดี๋ยวติดตามแม่กุ้งไปโดนๆนะเดี๋ยวมึงจะมาอัปเดตให้เบิ่งถ้าเกิดเพิ่นยังอยู่นำเฮาเนาะถ้าเกิดเพิ่นยังอยู่นำเฮา เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า นี่ในลักษณะลูกหมูที่ข้อขาอักเสบแต่น้อยนี่ อาจจะถึงแม่เหยียบแม่ทับแม่หยังหรือเพิ่นจะเป็นเองอันนี้ก็ หลายๆสาเหตุเนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าใหญ่ขึ้นมาเพิ่นจะหายบ่แต่ว่าเป็นแบบนี้นะ แม่กุ้งน่ะเลี้ยง หายทุกตัวเนาะแต่ว่าหังบ่ได้ส่งลูกค้า เพราะลูกค้าส่วนหลายก็ต้องการที่สมบูรณ์นี่เห็นบ่อันนี้ก็คือยานม อ่าได้สามมื้อสามมื้อนี่แหละเริ่มเศร้าห้องเศร้าไหแล้วสภาพร่างกายก็คือ ปรับเนาะปรับลูกหมูนะยานมห้าวันห้าวันแรกนะเพิ่นจะยังห้องหาแม่อยู่อ่าร่างกายเพิ่นก็อาจจะเหี่ยวนิดหน่อยอ่าสำหรับแม่กุ้งเด้แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆผู้อื่นเนี่ยถ้าเกิดมีอาการถ่ายเหลวถ่ายหยังเนี่ยก็คือเหี่ยวบักหลายเลยเนาะเหี่ยวแบบเหี่ยวยังคักเลยเหี่ยวจนจ่อยถ้าเกิดหมูเฮาท้องเสียเนาะท้องเสียแบบท้องร่วง แต่ว่าอันนี้แม่กุ้งนั้นก็คือเหี่ยวนมซื่อๆ อ่าท้องเสียท้องร่วงบ่มีเพราะว่าแม่กุ้งจะใช้อ่า เอส พี เอ็ม ในการ ให้เพิ่นตั้งแต่อยู่ในอยู่กับแม่เป็นอาหารที่ ดีเนาะถ้าเกิดพื้นที่ใดมีก็แนะนำให้ลองหาเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นจะมีตัวยาที่ท้องร่วงแล้วก็กันบิดกันบิดหมูในช่วงที่หลังยานมเนาะเอาเอาเอานี่นี่คือ อันนี้จะเป็นหมูสองสายคลิปนี้จะยาวอยู่เลย <laughs> หมูสองสายเจ็ดหาที่คงเหลืออ่าเหลือเลือกเหลือเลือกคือเก่า อ่าเพิ่นมีสี่ตัวเนาะ อ่า ลูกค้าเลือกตัวสมบูรณ์ไปสองก็ยังคงเหลืออยู่ สองสำหรับนี่ชุดนี้ชุดนี้ก็คือไม่ได้แบ่งเก็บไว้เนาะเพราะว่าแม่กุ้งปลดหมูออกหลายช่วงนี้ อ่ะล่าสุดกับปกปลดปลดแม่ที่มดลูกอักเสบไปแล้ว ก็ งวดก่อนกับปลดแม่ที่เพิ่นอ่า เฒ่าเนาะแม่เพิ่นอายุหลายค่ะ ก็เลยจะ ขุนเพื่อขึ้นมาทดแทนนี่มันจะเป็นลาดเจ็ดห้าเหมือนเดิมเนาะสำหรับแม่หมูในฟาร์มเราก็จะเด่นไปทางลาด ไปเดี๋ยวจะเบิ่งพาไปเบิ่งอีกคอกหนึ่ง นี่คอกนี้ก็คือเป็นลูกหมูแม่สาว อ่าลูกหมูแม่สาว คลอดวันที่อะไรเนาะ อ่าวันที่ยี่สิบสามเนาะคลอดวันที่ยี่สิบสาม ตอนแล้วเรียบร้อย อ่ายอดเพิ่นก็คือได้สิบเอ็ดตัวแม่นี่ก็คือแม่สาวแบบ คลอดง่ายเนาะคลอดง่ายคลอดเองได้แล้วก็ลูกนี่บ่มีตัวที่ อ่าเสียจากตัวอ่ะ สิบเอ็ดตัวก็เหลือสิบเอ็ดตัวคือเก่าเห็นอยู่บ่นี่คอกเวลาเพิ่นอยู่กับแม่เพิ่น อันนี้ก็คือให้พ่อบ้านนี่นี่ล้าง บ่ได้ย่างมาเบิ่ง ล้างก็ล้างบ่ เรียบร้อยปานใดเนาะ ฉีดพอให้มันจืด นี่ล่ะเดี๋ยวจักหน่อยแม่กุ้งจะได้ล้างเองอีกเดี๋ยวได้ล้างซ้ำอีกเทื่อนึง บ่ได้ย่างมาเบิ่งเมื่อกี้นี่บ่ได้ย่างมาตรวจงาน <laughs> ให้พ่อบ้านเพิ่นล้างนี่เนาะ ที่จริงแล้วนี่การล้างอ่าคอก ช่วงฤดูฝนนี่ ต้องล้างให้มันสะอาดเลยบ่ให้มีแบบเหนียวๆแบบนี้อ่ะบ่ให้มีแบบเหนียวๆแบบนี้เห็นบ่ เหนียวๆแบบนี้มันจะน่านแห้งอันนี้ก็คือผิดวิธีเนาะอันนี้บ่แม่นวิธีที่ถูกเด้นี่อันนี้คือพ่อบ้านเพิ่นล้าง พอดีแม่กุ้งอัดคลิปก็เลยอัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาล้างน้ำหลังเนาะเฮ็ดให้เห็นบ่ลูกหมูเฮาจืดมานี่ นี่ แบบนี้นั่นเฮ็ดให้ลูกหมูเฮาบ่สบาย ก็ได้เนาะเพราะว่าคอกนี่อับ อับชื้น เดี๋ยวแม่กุ้งจะล้างใหม่ อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนเนาะเสร็จจากคลิปนี้แล้วแม่กุ้งจะล้างคอกล้างคอกนี่ใหม่ นี่สิบเอ็ดตัวเนาะอันนี้ก็คือคลอดวันที่ยี่สิบสาม มื้อนี้ก็วันที่อ่าสิบสามก็ได้ยี่สิบมื้อ โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงกินอาหารเรี่ยร่างเป็น กินอาหารเรี่ยร่างเป็นอ้วนตอนแล้วเนาะตอนแล้วเรียบร้อยจะมีตัวเล็กอยู่ตัวนึงเห็นบ่เนี่ยอะไรล่ะนี่เนาะอ่ะตัวนี้ไม่เป็นไรเป็นตัวเมียเดี๋ยวแม่กุ้งเก็บไว้เอง เดี๋ยวให้เบิ่งเพิ่นอ่า ยานมอ่าไปกินอาหารจังค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแต่ว่าข้อนี้เดี๋ยวแม่กุ้งจะได้ล้างอีกเทื่อนึงอ่ะล้าง ไม่ผ่าน <laughs> พ่อบ้านล้างบ่ผ่านเนาะแต่หมูนี่ก็คือนี่ล่ะเนาะแม่กุ้งจะฝึกให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์อ่าไปตั้งแต่อยู่น้ำเฮาไปนี่ล่ะ นี่ รับประกันก็คือไปฮอดนี่ แข็งแรงแน่นอนเนาะเพราะว่าอยู่กับแม่ก็คือฝึกฝนให้แล้วเรียบร้อยนี่ทนทาน ต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ <laughs> ไปจะพาไปดูอีกแม่นี่แม่เบียวจะพาไปดูอ่าหมูแม่ลูกแม่เตี้ยล่ะย่านมไปแล้วนี่นี่บทสภาพหน้าฝนนี่ นี่แหละนอกคอกหมูบานๆเฮา เน้นทำเองคอกหมูแม่กุ้งก็ใหญ่กันอยู่ มันจะเป็นอีกโซนหนึ่ง นี่ลูกแม่เตี้ย เพิ่นก็ว่าเพิ่นล้างคอกแล้วเด้ อันปิดอันนี้ไว้เรียบร้อย นี่นี่ เลยอ่า อันนี้ก็คือลูกแม่เตี้ยเนาะที่ว่าได้แปดตัว ชุดนี้ก็นัดรับวันที่สิบแปด นี่ ยานม พร้อมกันกับอ่าชุดก้อนนี่ชุดอ่าเก้าตัว ก็จะยานมสามมือแล้วนี่ นี่หุ่น เริ่มได้นัดรับคือวันที่สิบแปดอีกห้าวันเนาะอีกห้ามือจะสมบูรณ์ก็นี่เพราะว่าอย่างที่แม่กุ้งบอกก็คือลูกหมูยานมใหม่นี่ห้ามือแรกนะเพิ่นก็ยังปรับสภาพอยู่แต่ว่าถามว่า จอยบอบอจอยเนาะแค่เหี่ยวหาเหี่ยวนิดหน่อยกำลังเริ่ม เริ่มปรับสภาพขึ้นแต่ถ้าผู้ใดที่ จับยานมแล้วทายท้องเสียนี่ก็คือจอยแห้งเนาะอันนี้ก็คือแค่เหี่ยวนมในนี่ก็คืออ่าของคุณอ่าของน้องน้ำเพชร อ่าตัวผู้ห้าตัวส่วนตัวเมียสามตัวจักตัวใดล่ะนี่นี่ สามตัวก็คือ อ่าคุณอ่าอีหยังก็แถวๆนี่แหละเพิ่นจองไว้เป็นแม่พันธุ์เนาะสองตัวไปแล้ว มัดจำแล้วเรียบร้อยแต่ว่าอีกตัวหนึ่งแม่กุ้งจะเก็บไว้เองจะเป็นตัวแม่หน่อยเนาะนี่นี่แหละจะมีตัวหน่อยกว่าหมู อ่ะ จะเก็บไว้เอง อ่าสรุปแล้ววันนี้ก็นี่มามาเบิ้งเนาะลูกหมู กะยานมก็จะประมาณนี้ส่วนแม่นั่นเดี๋ยวแม่กุ้งขออนุญาตไปล้างคอกใหม่ก่อนเนาะไม่ผ่าน <laughs> คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกียรติเรื่องหมูหมู นี่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าน่าจะเป็นคลิปเอ่อ นัดรับพร้อมย้ายแล้วล่ะเพราะว่าเดือนนี้ก็มีย้ายหมูหลายคอกอยู่เนาะที่นี่ที่แม่กุ้งอัดคลิปให้เบิ่งก็ย้ายย้ายหลายแน่อยู่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่ามือที่เฮานัดรับพร้อมย้ายนะเพิ่นจะสมบูรณ์แข็งแรงขนาดเป็นส่ำใดเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีจ้ะ